สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกและผู้ที่เข้ามารับชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องการคำนวณสูตรหวย รัฐบาลนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรการคำนวณ ชุดสรุปหา เลขล่าง2ตัวนะครับ ครับก่อนที่จะไปรับชม สูตรก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับไม่รอช้าครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมา จับ คู่นะครับ ของเลขล่างนะครับ เลขล่างของงวดประจำวันที่16กันยายนนะครับ จาก สูตรที่ลงไปในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ เราก็จะมา เอาตัวที่เด่นนะครับมาจับคู่เป็นชุด2ตัวล่างนะครับ ครับเรามาดูชุดสรุปกันเลยนะครับ สรุปล่างนะครับเอาตัวสีนี้นะครับเพราะว่า ปากกาหมดครับผม สรุปล่าง เราก็จะใช้ เอาสูตรที่ลงไปแล้วนะครับ สูตรที่1นะครับตอนนี้สูตรที่1ก็จะได้1 2 3นะครับ เอาทุกสูตรสมมติว่าถ้ามันเข้าเหมือนสถิติที่ผ่านมานะครับ สูตรที่1นะครับ สูตร1นะครับ สูตร1ก็ได้1 2 3นะครับ1 2แล้วก็3นะครับ ส่วนสูตรที่2ครับ สูตรที่2คือตัวนี้นะครับ ที่ลงไปนะครับ นั้นจะได้801นะครับตัวนี้ สูตรที่2ครับ8 0กับ1นะครับ ส่วนสูตรที่3ครับ สูตรที่3ที่ใช้10ล่างนะครับบวก3เนี่ยนะครับ ก็จะได้2 3 4นะครับสูตรนี้ แต่สูตรนี้น่าจะมา10บนดีกว่านะครับตอนนี้2 3 4นะครับสูตรที่3 น่าจะพอมองเห็นนะครับใช้ปากกาสีส้มครับ ดูสูตรที่4กันนะครับ สูตรที่4ตัวนี้นะครับ ก็จะได้7 8 9นะครับครับสำหรับวิธีคิดก็อยู่ในคลิปแรกๆนะครับ สูตรที่4ครับ ได้7 8 9นะครับ ส่วนสูตรที่5ครับ สูตรที่5ก็จะได้6 7 8นะครับ ได้ที่6 7แล้วก็8นะครับ ครับสำหรับคราวนี้ เราจะเอาตัวเด่นก่อนนะครับที่ชนกันเยอะสุดนะครับ ก็จะมีที่8นะครับ8 3สูตรนะครับ หรือเราจะเอาตัวที่ไม่ชนมาจับคู่ ดี เอาตัวที่ไม่ชนไม่จับคู่ดีกว่านะครับนะเอาสูตรที่3กับสูตรที่4นะครับ มาลองนะครับ ก็จะได้ เอา2 7 2 8 2 9นะครับ2 7 2 8แล้วก็29นะครับ แล้วก็37นะครับ37 38แล้วก็39นะครับ คราวนี้4นะครับ ก็ได้47 48แล้วก็49นะครับ ครับคราวนี้ เรามาดู เรามาตัดนะครับให้มันเหลือน้อยชุดถ้าสมมุติว่า ทั้ง5สูตรนี้เข้าหมดทุกสูตรนะครับ ก็จะเอาสูตรที่1นะครับมาตัด1 2 3นะครับ ตัวท้ายที่มี1 2และ3นะครับก็จะตัด ตัวนี้ตัดทิ้งนะครับ แล้วก็801นะครับ801 2 3 4 7 8 9นี่นะครับ6 7 8นะครับ นี่นะครับถ้าตัด ชุดออกแล้วก็จะเหลือชุดเด่นครับ2คือ2ตัวนี้นะครับ ถ้าเข้าทุกสูตรนะครับถ้าไม่มีสูตรไหนที่หลุดนะครับ เราก็จะได้ ชุดเด่นล่างนะครับ ชุดเด่นล่างนะครับ ก็จะเหลืออยู่เลข2ชุดนี้นะครับก็จะได้28นะครับ แล้วก็82กลับด้วยนะครับ38นะครับ แล้วก็83นะครับ เอา2ตัวนี้นะครับหรือถ้าใครไม่ชอบครับก็มันอยู่ในสูตรนี้นะครับ ชอบตัวไหน หรือจะเอาชุดเต็มชุดเต็มก็ในชุดนี้เลยครับชุดเต็ม เลขล่างงวดประจำวันที่16นะครับ16กันยานะครับ66นะครับ ตอนนี้ตัดให้เหลือน้อยชุดครับ เน้นล่างนะครับ เอาตัวเด่น เด่นน่าจะเด่น8นะครับ8นี่เด่นสุดนะครับ8นะครับ เด่น8นะครับ เด่น8รอง7นะครับ เด่น8รอง7นะครับ สำหรับสูตรรัฐบาลนะครับ ของสูตรที่ทำลงไปครับ มี5สูตรครับ ถ้าสูตรเดินดีก็คงจะได้รับตังค์กันนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับ สำหรับท่านไหนครับที่ชื่นชอบครับ ก็สามารถไปเลือกซื้อหวยรัฐบาลไว้ได้เลยนะครับ ประกอบการตัดสินใจนะครับ เพราะตัวเลขทุกตัวนะครับทุกสูตรนะครับเป็นการคำนวณสถิติ ย้อนหลังนะครับไม่รู้ว่าจะ สูตรไหนจะเดินบ้างหรือสูตรไหนจะหลุดนะครับ แต่ถ้าเอาตัวชนจริงๆนะครับมันจะมีตัวชนที่ คือมันจะมีชุดตัวนี้ครับคือ2กับ3นะครับ แล้วก็7กับ8นะครับ คือ2ชุดนี้ ถ้าสมมุติว่าไม่มี เพื่อนๆคนไหนไม่ชอบชุดนี้นะครับ ชุด28 38นี้นะครับก็จะเอา ชุดที่เด่นนะครับคือ2กับ3มาจับกับ27 28เป็น37 38ตัวนี้นะครับ พูดง่ายๆคือตัวนี้เป็นชุดเต็มนะครับสมมุติว่าถ้า ตัวเด่นคือ8นี่หลุดนะครับ ครับสำหรับช่องนี้นะครับก็ฝากไว้ ชุดเด่นหวยรัฐบาลล่างนะครับ2838นะครับ เลข4ตัวครับ ครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมแล้วนะครับก็ขอให้เป็นผู้ ถูกหวยนะครับ ถูกหวยถ้าถูกแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ หาสูตรคิดค้นสูตรมาลงนะครับ ครับสำหรับเลขบน ก็รอไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับตอนเย็นๆจะได้คำนวณสูตรของหวยลาวพัฒนานะครับวันที่13นะครับลง เพราะว่าสูตร ที่ทำไว้นะครับมันเข้านะครับมันกลับมาเข้าแล้วนะครับ ก็จะได้ลงนะครับก็เลย มาสรุปชุดหวยล่างของรัฐบาลให้นะครับ ครับยังไงก็ฝาก เลขชุดนี้ไว้แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับรวยๆปังๆเฮงๆกันทุกทุกคนนะครับ